พี่น้องเอ๋ย <laughs> งัวหลงแม่ละพี่น้องนะครับมากินนมน้ำกันเห็นบ่ พี่น้องเอ๋ยหู้แห้งเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องมึงครับ โคมแรกงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับไอ้อูดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
38,000
งัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับโคมนี่ไอ้อูดเปิดราคาเท่าไหร่
45,000
45,000หน่อยเนาะงัวประกันทองครับพี่น้องทองกับเจ้าพริกแดงนะครับได้3 เดือนกับอีก19 มื้อครับพี่น้องนะครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
39,000
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC เพจาทุกท่านนะครับ บรรยากาศตอนบ่ายๆครับพี่น้องนะครับ บ่าย2 โมงครับตอนนี้อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้องนะครับมาเปิดราคางัวนะครับให้อ้ายอุดคือเก่าครับพี่น้องนะครับ อยู่บ้านชูชาติตำบลลืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้ครับอ้ายอุดนะครับมีงัวแม่ลูกมาฝากพี่น้อง2โคมนะอ้ายเนาะ
แม่น
ลัก3กับลัก4พี่น้องนะครับมีงัวประกันทอง2โตครับลัก2ก็มีลัก3ก็มีพี่น้องราคาเบาๆคือเก่า มีแม่สาวอีกโตหนึ่งครับราคาลักหมื่นบาทนี่เปิดไป18,000ไว้
แม่น
<laughs> ราคาเบาๆครับมื้อนี้พี่น้องนะครับหลายชุดหลายโคมนะครับพี่น้องเบิ่งน้ำกันกับไออุดครับ เดี๋ยวเฮาเบิ่งงัวโคมแหลกเนาะไอเนาะ
แม่น
นี่ครับเป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องนะครับลูกกำลังกินนมอยู่นี่ ลูกเพิ่นสีแดงงามๆเด้อพี่น้องเด้อแม่มันออกสีนวลๆนะครับพี่น้อง โคมแหลกงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับไออุดเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
38,000
38,000ครับโคมแหลกเด้อพี่น้อง38,000ต่อรองได้ครับนี่เป็นงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องนะครับลูกเพิ่นงามเด้อตันจูรูพี่น้อง กำลังกินนมแม่อยู่แม่มันสูงแทบไอ้
130
130เนาะความสูงงัวลูกใดนะครับ
แม่นครับ งัวลูกสองครับ
งัวลูกสองยืน
ลูกสองยืนครับ
ลูกเพิ่นไว้วัน3 เดือนไว้ได้บ่
3 เดือนกว่านี่แหละ
3 เดือนกว่าเนาะ
อยู่ในหลักนี่
แม่ผสมบ่ครับ
แม่ท้องว่าง
ท้องว่างเอ้า38,000ครับพี่น้อง นี่ลูกเพิ่นดีนะครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับ งัวลูกสองอ่ะเบิ่งแม่เพิ่นเด้อพี่น้อง นะครับใบหูบ่ฉีกบ่แหวงครับจมูกสีดำนะครับเชือกเขานิดนึงตามภาพ เบิ่งเพจเพิ่นลูกเพิ่นครับสีดำนะครับพ่วงหางลูกเพิ่นสีดำลูกเพิ่นอ้วนเด้อพี่น้องเด้อ ลูกเพิ่นอ้วนนะครับเอ้า อิหยังระบาดนี่ไอ้ มากินนม <laughs> พิษโตพุ่นพี่น้องแม่บ่จะพุ่น เอ้าคือหูแท้
โอ้
กินนมน้ำกัน พี่น้องเอ๋ย งัวหลงแม่ละพี่น้องนะครับมากินนมน้ำกันเห็นบ่ พี่น้องเอ๋ยหู้แห้งเนาะ
แม่น
โอ้พี่น้องมึงครับ พี่จ้าก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ เบิ่งนี่โคมที่สองพี่น้องพูดแม่เพิ่นยืนอยู่ <laughs> มากินนมน้ำกันพี่น้องเอาเบิ่งถอยก่อนละ ถอยก่อนถอยก่อนจะเพิ่งกินจังไรกินนมเพิ่นสีเต่านะครับเนาะ
แม่น
นมสีเต่าพี่น้องไม่แอบกินนมพิษโต นะครับกีบเล็บนะครับ หลงแม่แล้ววะ <laughs> 38,000ครับพี่น้องต่อรองได้ครับโคมแรกนี่ลูกตัวได้แดงเด้อพี่น้องเด้อ กินนมพิษโตระบาดนี่ อ่ะโมเป็นหยัง นี่ครับเบิ้งน้ำกันหล่นเอาหูหลายพี่น้องเอ้ย นี่เด้อโคมแรกตัวนี้ขาวๆเดี๋ยวโมแมน นะครับ38,000ครับประกันตำหนิเนาะพี่เนาะ
แม่นประกันตำหนิ
ขาทุกขาถอน
แม่น
ประกันจักมือครับไป
ประกันเดือนหนึ่ง
เดือนนึงไปเลยนะครับพี่น้อง
แม่น
เอา มากินพิษโตละตัวนี่ <laughs> พี่น้องเคยเห็นบ่มากินนม บ่เตบ่หยังเลยเนาะเพศเพิ่นสีแดงผ้าดำพี่น้อง นะครับแม่เพิ่น พ่วงหางดำ พี่น้องครับนี่ครับโคมแหลกนะครับ38,000ครับต่อรองได้ครับ พี่น้องลูกเพิ่นดีเด้อพี่น้องเด้อลูกงามงามนะครับแม่สูง130บวกลบครับ
แม่น
งัวลูกสองยืนพี่น้อง นะครับ หนังหนาพี่น้องเม็ดสีงามลูกสาวครับวัย3 เดือนกว่าได้เนาะ
แม่น
ประกันขาถกขาถอน1 เดือนครับพี่น้องนะครับส่งฟรีจักกิโลครับอ้าย
100 โลคือเก่า
100 โลคือเก่าครับพี่น้องโทรมาต่อเอาเด้อพี่น้องเด้อไอ้วุฒิพี่น้องง่ายนะครับ ลูกดีแห้งเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
เพิ่นให้ลูกงามงามพี่น้องมึงเนี่ย นะครับ ตัวนี้ก็จะสมโตมาได้เนาะ
แม่น
นี่ครับคลิปหูดำจมูกดำครับลูกสาวพี่น้อง หนังหนาอ้วนนะครับ ขอเท่ากีบเล็บปกติดี โคมแหลก38พี่น้อง ลูกอ้วนมันหมูครับเมืองไทยพูด ตันจุลู <laughs> น้องหมูตอน นะครับงัว โคมแหลก38,000ครับต่อรองได้ กีบเล็บขอเท่าพี่น้องเมืองละเอียดได้หลายนะครับ นะครับ ลูกสองตัวนี้ครับแม่ยังท้องว่างพี่น้องสนใจกระโทรมาให้อุดครับพี่น้องต่อง่ายครับเว้าง่ายครับอุด นะครับโคมแหลก แม่เพิ่นหูแห้งขนาดงัวตัวอื่นมากินนมก็ยังบ่ว่า <laughs> หูหลายเนาะ
อืมหูอยู่
หูหลายพี่น้องเอ้ยเอา นะครับให้ลูกเด้อให้ลูกงามเด้อพี่น้องโคมนี่ ลูกเม็ดสีแดงเข้มๆเลยนะครับ โคมแรกนะครับต่อไปครับอ้ายเบิ้งโคมที่สองครับอ้ายบัดนี้ครับ ต่อไปครับพี่น้องนะครับเบิ้งงัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับพี่น้องครับเป็นงัวโบดเด้อพี่น้องเด้อนะครับเครื่องดำทั้งแม่ทั้งลูกครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่นะครับโคมนี่ไอ้อุดเปิดราคาเท่าไหร่
45,000
45,000หน่อยเนาะ
แม่น
45,000ครับพี่น้องน่าสนใจแห้งนะแม่เพิ่นก็ใหญ่นะครับพี่น้อง
5,000 ครับ
แม่มันสูงได้
140บวกบ่จ้า
140บวกพี่น้องเคยลูกจักโตละไอ้
ครับ ลูกตัวที่สองยืนบ่จ้า
ลูกที่สองยืนครับพี่น้อง45,000ครับต่อรองอะไรพี่น้องนะครับ
ครับผม
ลูกกับ20,000แม่กับ25พี่น้องรวมเป็น45,000ยังต่อรองได้อีกเนาะไอ้เนาะ
แม่น
เมื่อกี้เพิ่นไปแอบกินนมนี่นะ <laughs> อีกตัวนึงพี่น้องนี่ลูกตัวนี้ นะครับลูกว่าจักเดือนละไอ้
3 เดือนกว่า
3 เดือนกว่าพี่น้อง
แม่น
บดเด้อพี่น้องเด้อเอาแม่เพิ่นนี่พี่น้องคลิปหูดำพี่น้องเห็นบ่หลังหูดำจมูกดำ
โหด
นะครับจมูกสีดำบ่สีบ่แหวงครับพี่น้อง ลูกเพิ่นก็คลิปหูดำคือกันจมูกสีดำคือกัน นะครับยังขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยได้เนาะ
แม่น
เอาไปเลี้ยงเพิ่มเติมเอาครับพี่น้องโครงสร้างใหญ่ๆนะครับบดครับพี่น้องอ่ะเบิ้งเครื่องครับเพศสีดำนะครับพี่น้อง พ่วงหางสีดำทั้งแม่ทั้งลูกนะครับ นมแม่เป็นสีเต่านะครับเนาะ
นมสีเต่าบ่มีติ่งบ่จ้า
หัวลูกนะโอ้นมงามๆพี่น้อง
งาม
หัวลูกสองอ่ะเบิ้งเพศนะครับ นี่เด้อพี่น้องเพศสีดำนะครับ ข้างๆกันดำบ่เข้มปานใดพี่น้องเอา ยังขาดน้ำเลี้ยงอยู่เอาไปเลี้ยงเอาครับราคาเราใจพี่น้อง45,000ไออุ่นเพิ่นห้องไว้
ครับผม
ประกันค่าทุกค่าถอน1 เดือนคือเก่า
แม่นประกันเพิ่นคือเก่า
ส่งฟรี100 โลได้บ่นี่
ส่งฟรีรอเร็วคือเก่า
ราคา <laughs> ส่งฟรี100 โลได้คือเก่าพี่น้องเอานะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมในการอุดพี่น้องเมืองไทยยังโคมนี่ยังคือยังขาดน้ำเลี้ยงพี่น้อง
ครับ
นะครับบ้านผู้ใดมีหญ้าหลายๆครับเอาไปเลี้ยงเอาพี่น้องโครงสร้างใหญ่ๆ140 บวกครับแม่เพิ่น ลูกที่สองนี่ครับยืนนี่แม่เพิ่นก็น่าที่ยังมันสมได้เนาะ
แม่นท้องว่างอยู่บ่จ้า
ต้องว่างเอาพี่น้องไปเลี้ยงเอานะครับ กีบเล็บคอเท่าปกตินุ่มสีเต่านุ่มงามครับน้ำล้างหน้าไปหอดนม140 บวกครับแม่เพิ่น ห้องไว้45พี่น้องน่าสนใจแห้งเลย นี่ครับลูกงามอยู่ครับพี่น้องนี่น้ำล้างเพิ่น เอาไปเลี้ยงไปใส่ห้ำใส่หัวหานเอาพี่น้องเอ้ย พี่น้องเก่งเดี๋ยวละเลี้ยงงัว <laughs> โครงสร้างใหญ่เนาะไอ้เนาะเขาทายอยู่อ่ะเพิ่งเพจเพิ่น
แม่น
นี่พี่น้องเพจสีดำนะครับดำบ่เข้มปานใด โคมที่สองครับพี่น้อง45,000ต่อรองได้ครับ งัวแม่ลูกลูกตัวแม่ครับลูกที่สอง นะครับ แม่สูง140บวกลบเพื่อนสิกินหญ้าซะเด้ แม่เพื่อนก็เป็นบรามันลูกผสมอยู่พี่น้องนี่ครับ
แม่น
โอ้ขอบตาคือเข้มดีฮะดำเข้มดีหน่อยเนาะ
หัวเพิ่นก็งามอยู่
<laughs> ขนตาดำเข้มพี่น้องเอาคลิปหูดำจมูกดำ ผอมพี่น้องยังผอมเอาไปเลี้ยงเอานะครับ ถือตัวละเส้าหาพี่น้องนี่ โมเมนต์แม่เส้าหาลูกมัน20,000พี่น้องราคาห้องยังต่อรองได้อีกหน่อยเนาะ
ต่อรองได้อีก
สนใจก็โทรมาสอบถามเพิ่มเติมได้อุดพี่น้องครับ แม่ก็ออกสีมันนวลๆอยู่ดอก โคมนี่ลูกตัวแม่45,000ราคาห้องพี่น้องต่อรองได้นะครับ ต่อไปครับอ้ายเบิ้งโตสีแดงเนาะอ้ายบัดนี้เนาะ
แม่นครับ
ปะผูกไปให้มันกินหญ้า เอาทาพี่น้องมันใหญ่ <laughs> ราคานี่ ลูกตัวแม่พร้อมเอาไปเลี้ยงเอาพี่น้องครับ คุณละไปกินเอาหญ้าก็บ่มีแล้ว นี่ครับลูกสาวเพิ่นพี่น้อง นี่ครับโอ้เล่มเก่งอยู่ตัวไอ้
มีแต่วิญญาณมันอย่างก็ได้
<laughs> หญ้าก็บ่มีเนาะไอ้บ้านไอ้เนาะโอ้ยเนาะ เอาอีหลาเอ้ยเล่มไปก่อนต่อไปครับไอ้ ต่อไปครับพี่น้องนะครับเป็นชุดที่3ครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้ครับเป็นงัวไทยกลางครับท้ายสูงได้
130บวก
130บวกครับผสมใน1เดือนบ่
แม่นผสมใน1 เดือนเต็มพอดีเลย
1 เดือนเต็มพอดีเลย
ครับผม
นะครับตัวนี้ครับเปิดราคาเท่าไหร่
35,000
35,000พี่น้องราคาเบาๆครับพี่น้องท้ายสูง130บวกลบครับเคยไปดูยักษ์โตแล้วครับไอ้
เคยมีลูก2 ตัวตัวที่3ค่าทอง
อ๋อเคยไปดูกับ2โตครับพี่น้องแต่ติดกับตัวที่3ในท้อง
ถ้าติด แม่น
นะครับตอนนี้เพิ่นสมโตมาได้
ได้เดือนหนึ่งพอดีครับ
1เดือนหน่อยเนาะสมโตมาพี่น้องนะครับได้1เดือนเต็มๆเลยพี่น้องตัวนี้
ครับ
นะครับลำโตยาวๆพี่น้องนะครับในลายใหญ่ๆตัวนี้นะครับพานลูกมาแล้ว2โตครับ โตที่3ในท้องติดครับพี่น้อง นะครับประกันค่าทุกค่าถอนหน่อยเนาะ
แม่นประกันเพิ่นคือเก่า
35,000พี่น้องราคาเบาๆนี่ครับจมูกที่ดำบ่สีกบ่แหวงครับพี่น้องนะครับเอากีบเล็บ
ครับ
ทั้งสีปกตินะครับ นมสีเต่าหน่อยเนาะ
ครับนมสีเต่ามาจ้า
นี่ครับนมงามๆเด้อพี่น้องว่าเป็นงัวลูกแหลกนะนมงาม มาพี่จ้าให้เบิ่งนะครับ นี่พี่น้องนมกัน นะครับหนังหนาดี นะครับเพจสีดำ นะครับตาหลังกว้างๆครับพี่น้องเบิ่งกัน พ่วงหางดำนะครับเป็นชุดที่3นะพี่น้อง นะครับ นี่พี่น้อง35,000หน่อยเนาะ
แม่น
อันนี้น้ำเมือกคนออกกันมานี่
น้ำเมียกสีเหลืองออก
สีเหลืองออกเนาะ
ครับ
นี่ติดน้ำหางคนพี่น้องเป็นน้ำติดน้ำไว้
แม่น
อ่ะ1เดือนเต็มๆครับผสมโตมา เม็ดสีงามนังนะครับว่าตัวพี่น้องนะครับลูกที่2นี่ลูกที่3ไม่ทองครับติด
แม่น
อ้ายอุดเพิ่นห้องไว้35,000ครับราคาพอเบาเด้อพี่น้องเด้อ สนใจกระโทรมาหาอ้ายเพิ่นครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับพี่น้องเป็นชุดที่3ส่งฟรี100 โลคือเก่าเลยว่านี่
ส่งฟรีเหรอลูกคือเก่าเบาจ้า
100 โลส่งฟรีครับพี่น้องพี่จ้าเต๊ะต่อมากิน นะสนใจกระโทรมาหาไอ้อุดครับพี่น้องสดอยู่นะครับงัวว่าในเถาแล้วพี่น้องลูกเคยลูก2ตัวครับเพิ่นอยากโชว์เขาจักหน่อยซื้อหน่อยเนาะ
แม่นสู้เขา
นี่ครับเบิ่งงัวจักลูกกับเบิ่งนมน้ำพี่น้องนี่นมงามๆนะต่อไปครับชุดที่4ครับอ้ายครับมานี่ครับ ชุดที่4หน่อยเนาะ
แม่นครับ
เป็นงัวประกันทองครับพี่น้องทองกับเจ้าพริกแดงนะครับได้3
ครับผม
เดือนกับอีก19 มื้อครับพี่น้องนะครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่
ครับ 39,000
39,000ครับพี่น้องตัวนี้
ครับผม
อ้วนแห้งนะพี่น้อง
ครับ
<laughs> บางเนี่ยหนังหนาอ่างดึกเนาะ
แม่น
เป็นงัวพุ่มๆพี่น้องงัวบ่ค่อยสูงพุ่มๆนะครับอ้วนๆนะครับหน้าหนาลึกๆท้ายสูงได้
แม่น 125บวก
125บวกครับเคยดูยักษ์โตแล้วครับ
ครับผม ลูก2 ตัวตัวที่3ค่าทอง
ตัวที่3ค่าทองครับพี่น้องเป็นชุดที่4ทองกับเจ้าพริกแดงครับพี่น้องครับมี2หลอดเด้อผสม2เทือนะครับเทือ2กับวันที่11พฤษภาคม65กำหนดคลอดครับ23กุมภาพันธ์66ครับพี่น้องตรวจท้องแล้วว่าอ้าย
ครับผม ตรวจท้องเรียบร้อย
ตรวจท้องเรียบร้อย
ว่าแม่นี่ประกันท้อง 100%
ประกันท้อง 100% พี่น้องเอาเพิ่นตรวจท้องแล้วเพิ่นมานี่อันตราซาวด์หน่อยเนาะสิเนาะ
แม่น
นะครับ39,000ครับพี่น้องนี่ ตันจูรูพี่น้องเอ้ยง่วงก็สิออกไทยออกเล่เนาะเอาเบิ่งตามภาพแล้วพี่น้องนี่หลังเทียงทีหลีพี่น้อง <laughs> หลังตรงแห้งไงพวกนี้
หลังตรง
โอ้ยโพนไหมพี่น้องเอาลึกแห้งนมสีเต่าหน่อยเนาะ อ่ะกีบเล็บนะครับพี่น้องคอเท่านะครับเอา ลูกที่3ค่าทอง ทองกับเจ้าพริกแดง จมูกเพิ่นสีดำครับบ่ฉีกบ่แหวงครับ หูสั้นๆครับพี่น้อง นะครับ หนังหนาอ่างลึกงัวตัวนี้39,000ครับงัวประกันทองครับ เพศแดงครับพี่น้อง ผ้าดำน้อยหนึงนะครับพ่วงหางสีดำ ประกันทองประกันตำนี้ค่าทุกค่าถอนหน่อยเนาะ
แม่นประกันค่าทุกข์ค่าถอน
ทองกับเจ้าพริกแดงพี่น้อง ได้3 เดือนกว่าๆครับ3 เดือน19 มื้อ อันนี้โดนขี่เพิ่นเด้อตัวนี้
แม่น
นะพี่น้องเบิ่งครับฟังนี่ กีบเล็บขอเท่าเป็นงัวปุ่มๆพี่น้องงัวบ่สูงแต่ปุ่มๆอ้วนๆลึกแห้ง นะครับเป็นชุดที่4งัวประกันทองครับ39,000ครับอายอุดเพิ่นห้องไว้ ประกันค่าทุกค่าซ้อน1 เดือนน้อยเนาะ
แม่น
100 โลส่งฟรีได้บ่นี่ราคานี่
100 โลส่งฟรีคือเก่า
<laughs> ส่งดีก็ อ่ะพี่น้องนะครับ <laughs> งัวประกันทองเบิ่งน้ำลางเพิ่นโพนดีเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ สนใจก็โทรมาหาไอ้อุดครับ39,000ส่งฟรี100 กิโลประกันค่าถกค่าท้อนประกันทอง นะครับพี่น้องตรวจทองเรียบร้อย ทองกับเจ้าพริกแดงครับเป็นชุดที่4หน่อยเนาะไปย่างพุ่นละอ้ายไปเก็บเลยเบิ่งทายางจักหน่อย
แม่น
จบแล้วครับชุดที่4พี่น้อง โอ้ยหนาลึกแห้งพี่น้อง ต่อไปครับพี่น้องนะครับเป็นงัวประกันทองครับ4 เดือนไว้
แม่น4 เดือนกว่า
ทอง4 เดือนครับตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
23,000
23,000ครับราคาห้องพี่น้องงัวประกันทองนะครับท้ายสูงได้
115บวก
115บวกเคยมีลูกยักตัวแล้วครับ
มีลูกตัวที่3ค่าทอง
ลูก3ค่าทองประกันทองหน่อยเนาะ
ประกันทอง 100% ตรวจเรียบร้อยมื้อนี้
ตรวจทองแล้วบ่ ตรวจเรียบร้อยแล้วเอาพี่น้องตรวจพร้อมกับตัวนั้นน่ะโตสีขาวนะ
ครับผม เขา
ครับ 23,000ครับงัวประกันทองทองยักเดือนไร
ท้อง4 เดือนกว่า
4 เดือนกว่าๆล่ะพี่น้องนะครับเคยมีลูกละ2ตัวตัวที่3ในท้องครับ
ครับผม
งัวก็จะเป็นงัวนาคงัวไทยกลางเท่านี้แหละพี่น้องนะครับอาจจะพาเหล่มาเนี่ยเนาะ
แมน แมน
เป็นงัวนาคงัวเหล่แหละพี่น้องเอ้ยนะครับเอาเบิ่งจมูกเพิ่นสีชมพูนี่งัวเหล่บ่สีบ่แบง
นาคเล่
นะครับเขาก็มีซ้ำนี่แหละพี่น้อง รุดหรือจังไดล่ะ <laughs> เรียกเขาบ่เอาตามนี้เด้อพี่น้องกีบเล็บนะครับนุ่มสีเต่าหน่อยเนาะ
แมน
นุ่มคือบวมเลยมึงแยกลูกมาบ่ ท้อง4 เดือนกว่านะครับพี่น้องเพศแดงนะครับพ่วงหางสีทองแดง สีอันนั้นละสีหนักงัวหนักพี่น้อง ราคาบ่เบา ประกันตำนี้หน่อยเนาะ
แม่นประกันตำหนิเพิ่น
ท่านใดครับพ่อมีเงินอยากมีเงิน20,000พี่น้อง20,000เอาเจาะ <laughs> อยากได้งัวทองไปพี่น้องเอา จังหน่อยก็ได้ลูกมันแล้วทอง4 เดือนกว่าครับประกันทองประกันตำนี้ก็ไปอุดนะครับ เป็นงัวหนักละพี่น้องนะครับงัวหนักก็จะเป็น จมูกขนตานะครับ หางเล็บเป็นสีทองแดงครับ พี่น้องนะครับคล้ายๆงัวเหล่ละเนาะเอาไปสมเหล่ให้ออกมางามได้งัวหนัก
แม่นครับ แม่น
เอาไปพาเอาพี่น้องนะครับตัวนี้เด้อ
อันนี้เขาเจ้าก็สมดีอยู่บามันพันใหญ่
อ๋อตัวสมบามันมันบ่
แม่นสมบามัน
เอาไปดุนเอาออกมาอาจจะแดงก็ได้
ครับ
<laughs> พี่ครับนุ่มสีเต่าพี่น้องโพนดีอยู่นะครับงัวตัวนี้งัวประกันทอง 23,000หน่อยเนาะ
แม่น
ตามงบประมาณราคาเบาๆพี่น้อง <laughs> ยังต่อรองได้ปะนี่
ต่อรองได้อยู่หน่อยๆ
เอาโทรมาต่อเอาพี่น้องไอ้อุ๊ดบอกง่ายครับต่อไปครับไปเบิ่งงัวแม่สาวหน่อยราคาบ่ถึง 20,000 หุ่นทั้งหลังคนไหน ไปเอาย่างไปได้ก็ได้จูงย่างได้บ่จักหน่อย
ฮะ
โชว์เนี่ยไปละราคาเบาๆ <laughs> จูงง่ายตัว นี่ครับพี่น้อง 23,000 อ่ะผูกได้ เข้าท่าแล้วครับประกันทองเด้อพี่น้อง
ประกันท้อง
ไปต่อไปครับ ย่างไปได้พี่น้อง งัวสาวหน่อยครับ สนเข้าเมื่อกี้เห็นปะ
แม่น
<laughs> กลุ่มสนเข้าอยู่ ไว้จักเดือนอะไรเนี่ย
สิประมาณจักเดือนเอา6 เดือน6 เดือนกว่าเนาะ
6 เดือนกว่าป่ะงัวไทยกลางเนี่ยเนาะงัวไทยเนี่ย
แม่น แม่นงัวไทย
ถ่ายสูงในวัดปะพ่อเม็ดปะ
110
110ปะ
แม่น
สนเข้าให้เมื่อกี้เห็นไอ้คางคอกมันกุมเห็ดกันอยู่ <laughs> เอ้าก็
มันหู
คือเป็นเชือกเร็วไทย
มันเคยผูกข้อมาก่อนนะบ่จ่า
โอ้เอา
ลากเสียกมาก่อน
งัวแม่สาวครับไว้ประมาณ6 เดือนนะครับเปิดราคาเท่าไหร่ครับไอ้
6 เดือนกว่า 18,000
18,000ครับพี่น้องตัวนี้เอา
ครับผม
นี่คือราคาห้องนะพี่น้อง
แม่น
ราคาห้องราคาเปิดยังต่อรองไหนกันอีกได้พี่น้องเอานะครับโทรมาต่อเบิ้งจะได้ซ้ำไหนจะได้หมื่นเท่าไหร่พี่น้อง <laughs> จะได้หมื่นเอาเจาะมันจัก ไม่6 เดือนหน่อยเนาะ
แม่น6 เดือนกว่า
อ้ายเพิ่นสนเข้าให้แล้วเมื่อกี้เดี๋ยวพี่น้องนี่สนเมื่อกี้นี่เลยพี่จ่าขี่รถมากำลังกลมๆเงยๆกันอยู่นี่ นะครับสนเข้าให้เรียบร้อยกีบเล็บนะครับวิ่งตรงนี้หน่อยเนาะคาทุกกระทอน
แม่นบ่มีตำหนิ
งัวนะครับบ้านผู้ใดมีงัวตัวเดียวครับห้องอยู่กากากหญ้าก็บ่กิน น้อยเนาะเอาเป็นหมู่กัน
แม่น ไปปล่อยใส่เลยออกนมแล้วนะบ่าวจ่า
เพศสีดำพ่วงหางสีทองแดงมาเฮ้ยสีดำดำมาเข็มไปเลย เป็นงัวไทยพี่น้องเอา ราคาเบาๆ 18,000เพิ่นห้องไป ห่วยมีเขาบ่ได้โอ้บ่ได้ขึ้นเนาะวาง6 เดือน <laughs> เอาพี่น้องครับ
เขาสิอึดแน่อยู่ดอกบ่าวจ่า
เปิดไว้ 18,000ครับพี่น้องงัวสาวหน่อยนะครับสนใจก็โทรมาหาไออุดครับพี่น้องเพิ่งสนเข้าให้เมื่อกี้นี่แหละบ้านผู้ใดมีงัวตัวเดียวนะครับ ห้องกากากหญ้าบ่กินครับมันหวนนะงัวตัวเดียวไปตะอยู่เอาไปเป็นหมู่กันพี่น้องเพิ่นห้องไว้ 18,000พี่น้องต่อรองได้ ถ่ายสูง115บวกลบครับ เพิ่งผูกไงเป็นเชือกแล้วนี่เพิ่งสนเข้า <laughs> มือนี้ครับอ้ายเพิ่นก็มีมาฝากพี่น้องหลายชุดครับพี่น้องนะครับมือนี้สนใจตัวใดก็โทรมาหาอ้ายอุดครับบ่ต้องเกรงใจได้อพี่น้องพิกัดอยู่บ้านชูชาติตำบลลืออำเภอปทุมราชจังหวัดอำนาจเจริญครับ มือนี้ฮ้อนหลายเนาะอ้ายเนาะโอ้ยฮ้อนแห้ง
โอ้ยฮ้อนคัก
ฝนก็บ่มาจักเทื่อนะครับ สนใจตัวใดโทรมาหาอ้ายเพิ่นครับพี่น้องบ่ต้องเกรงใจครับอ้ายเพิ่นใจดีเนาะ
ครับ
ประกันค่าทุกค่าถอนให้เดือนนึงไปเลยพี่น้องนะครับส่งฟรี100
ครับผม
กิโลคือเก่าตามอ้ายเพิ่นว่าล่ะ
ครับ
เบอร์ ไลน์เนาะเบอร์ไลน์กับเบอร์ลงท้ายเดี๋ยวยังไง
138
138ได้อพี่น้องเบอร์ไลน์ครับพี่จ่าจะขึ้นให้2เบอร์มันจะมี138ครับเบอร์ไลน์เพิ่น
ครับผม
add ไลน์มาเลยครับพี่น้องถ้าท่านใดอยู่ต่างประเทศนะครับสำหรับคลิปนี้ครับพี่จ่าปทุมราชครับอ้ายอุดนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม